มาจ้าวันนี้แอดมินรถนะคะ มีรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ ผ่อนเบาๆมาให้ลูกค้าได้รับชมนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็น Suzuki Celerio นะคะคันนี้นะคะเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัว จี แอล นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญใช้งานน้อยมากๆนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีแท้สีเดิมเลยนะคะ ด้านหน้าก็ยังเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ตัวนี้แอดมินรับประกันได้เลยนะคะ รถของเราคัดเกรดทุกคันนะคะ กระจกหน้านะคะยังไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะ จะมีสติกเกอร์นะคะ อยู่ด้านในของตัวกระจกนะคะอ่าซูมได้เลยนะคะ นี่เขาจะบอกปีผลิตด้วยนะคะคันนี้อ่ะกระจกตัวนี้นะคะ ภาษีขาดแต่เราจะต่อให้นะคะ ต่อให้ฟรีนะคะ ภาษีพรบพร้อมชุดโอนนะคะ โอนให้ฟรีนะคะ ลูกค้าอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะ จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ เป็นไฟเลี้ยวตามดสีส้มนะคะ ส่วนล้อนะคะ เป็นล้อกระทะจากศูนย์เลยนะคะคันนี้อ่าเป็นล้อกระทะแท้จากศูนย์นะคะ ตัวยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้านี่ดอกยางยังอยู่อยู่เลยนะคะ ดอกยางยังอยู่เยอะเลยอ่ะในตัวของประตูนะคะ จะมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยทั้งสี่บานนะคะ ภายในมามาดูภายในกันอ่ะในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าก็จะมีตกแต่งสีเงินเล็กน้อยนะคะ ตามขอบอ่ะเครื่องเล่นหรือขอบช่องแอร์นะคะอ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใหม่มากนะคะคันนี้ภายในแบบสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ไม่แค่หมื่นแปดพันนะคะนี่ไมล์แท้นะคะไม่ได้กอนะรถของเราทุกคันไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ ในตัวของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงเนาะเป็นแบบธรรมดานะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ได้นะคะ ลูกค้าตัวแอร์ก็เป็นแบบตัวปรับแบบแมนนวลนะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีที่เสียบชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะอ่าหนึ่งช่องนะคะ แอบซ่อนอยู่ตรงที่เก็บของ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะคันนี้ไม่มีที่พักแขนตรงกลางให้นะคะ เพราะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กเล็กจริงๆ กระทัดรัดด้วยนะคะ ในตัวเบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ตรงตัวพิงนะคะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะคะ มีครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บของด้านหลังกันด้วยนะคะปึ๊บนี่ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะสำหรับรถเก๋งขนาดเล็กเนาะตรงนี้นะคะเป็นถาดวางของสามารถถอดออกได้นะคะถ้าลูกค้าเห็นว่ามันเกะกะก็เอาออกได้เลยนะคะ ตัวด้านล่าง นี่ มีชุดแม่แรงให้นะคะ พร้อมกับล้ออะไหล่ ยางอะไหล่ให้ด้วย อ่า ด้านหลังก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะในตัวของไฟนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ส่องสว่างปกตินะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะว่าใหม่แค่ไหนเคยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่ามาชมกัน มา มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะว่าเคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาหรือเปล่านะคะอ่าตัวนี้ นี่เป็นยังไงล่ะใหม่มากนะคะลูกค้าหน้าเดิมคานเดิมนะคะมาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะคะอ่าตัวแบตเตอรี่ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะลูกค้าแบตลูกใหม่จากศูนย์เลยนะคะ ตัวฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน เครื่องนะคะเราก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะอ่าตัวนั้นจะเป็นตัว เอ บี เอส นะคะลูกค้าอ่า ในเรื่องของการรับประกันนะคะเรามีรับประกันหลังการขายให้นะคะไม่ว่าจะเป็นของ อ่าเครื่องเกียร์ รับประกันเครื่องเกียร์รับประกันเครื่องยนต์หรือจะเป็นในส่วนของบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัวนี้เราก็มีให้นะคะถึงหนึ่งปีนะคะถ้าสมมุติว่ารถลูกค้าเกิดอุบัติเหตุหรือน้ำมันหมดอยู่กลางทางเนาะติดต่อใครไม่ได้ก็สามารถติดต่อศูนย์บริการฉุกเฉินตรงนี้ของเราได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปหาลูกค้าถึงที่นะคะอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะช่วงนี้ก็อ่าเข้าหน้าฝนแล้วเนาะรับส่งลูกก็น่าจะลำบากนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีรถยนต์ไว้ใช้งานคันนี้แอดมินแนะนำเลยนะคะผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ โอเคยังไงก็ถ้าอยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร รถสวยรถดีแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะเรามีบริการทำสัญญาถึงที่นะคะแล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมทักเข้ามานะคะเรามีเจ้าหน้าที่มีเซลล์มีแอดมินนะคะคอยตอบคำถามให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันใหม่ๆสวยๆมานำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ